เปิดยุทธการพิทักษ์ลำโขง นำเทคโนโลยีมาใช้ในการลาดตระเวน ตรวจการหาผู้กระทำความผิดตามลำน้ำโขง ตามแผนยุทธการพิทักษ์ลำโขง หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือ นรข.มีภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมาย คุ้มครองและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆ ตามหลักมนุษยธรรมในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดน ระยะทาง 72 กิโลเมตร โดยหนึ่งในหน่วยงานความมั่นคงที่พิทักษ์ชายแดนด้านนี้คือ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันมีนาวาโทเฉลิมศักดิ์ชัยกิจเป็นหัวหน้าสถานีเรือมุกดาหาร มีหน้าที่ควบคุมดูแลไม่ให้มีการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมาย หรือพวกยาเสพติด การหลบหนีเข้าเมือง ของหนีภาษีต่างๆ ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาตามลำแม่น้ำโขง ตามแนวชายแดนของจังหวัดมุกดาหาร ดังนั้น นรข.มุกดาหารจึงนำเทคโนโลยีเรดาร์ผิวน้ำมาใช้ในการตรวจการพื้นน้ำและกล้องส่องทางไกลหรือ Night Vision มาใช้ในการเดินเรือและตรวจจับเป้าที่ต้องสงสัยในรัศมีไกลในยามค่ำคืน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเจ้าที่ในแม่น้ำโขง และจากข้อมูลการกระทำความผิดด้านกฎหมายด้านใดต่างๆ ทั้งมีการลักลอบเข้ายาเสพติด การหลบหนีเข้าเมืองของหนีภาษีต่างๆ แสดงให้เห็นว่ามุกดาหารยังคงมีภัยคุกคามต่อความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นภาระหนักของนรข.มุกดาหาร ที่ต้องคอยสอดส่องดูแลไม่ให้มีปัญหาต่างๆ กระทบต่อความมั่นคงของจังหวัดมุกดาหารและของประเทศไทยครับ News24 พวงเพชร สุรศักดิ์ เดวิด โชคชัย ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน